30 บาทล่ม มันก็จะเป็นออกมาเป็นระยะนะ กับประเด็นเรื่อง30 บาทมีปัญหาโรงพยาบาลจะเจ๊ง ตั้งแต่มีประเด็นข่าวเมื่อครั้งทำโครงการนี้รัฐบาลทักษิณแล้ว โรงพยาบาลเนี่ยเมื่อวานเห็นมีสววันก่อนใช่ไหมออกมาพูดว่าโรงพยาบาลใกล้จะแย่ ก็ได้ทำนองว่าเงินที่ได้จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมันไม่เพียงพอ โรงพยาบาลรับภาระหนัก มันก็จะเห็นถ้าเราทำข่าวมาเรื่องนี้มาตลอดเนี่ยก็เห็นข่าวนี้เป็นระยะแหละครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาคุยกัน คือถ้าถามว่าโรงพยาบาลเจ๊งไหมมันก็ไม่เจ๊งหรอกเพราะยังไงก็เป็นโรงพยาบาลของรัฐ เพียงแต่ตอนนี้โรงพยาบาลเขาบอกว่าสิทธิประโยชน์ที่ให้กับผู้ป่วย หรือบัตรทองเนี่ย มันทำให้โรงพยาบาลรับไม่ไหวถ้าเทียบกับเงินที่สปสช.จ่ายให้ แต่ไอ้เจ๊งเนี่ยมันก็ไม่เจ๊งอยู่แล้ว เพราะมันเป็นโรงพยาบาลที่รัฐจัดสรรงบประมาณผ่านสปสช.ถ้าเป็นโครงสร้างแบบเดิมตั้งแต่อดีตก่อนที่จะเกิด30 บาทเนี่ย มันก็จะเป็นโครงสร้างแบบที่จัดสรรงบประมาณแบบกระทรวงทบวงกรมทั่วไป แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการจัดสรรแบบ เป็นลักษณะรายหัว นอกเหนือจากกรณีถ้าเป็นกรณีโรคเฉพาะทางก็มีต่างหาก นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเสียงอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นเป็นระยะนั่นแหละ สุดท้ายเนี่ย เห็นเพื่อไทยเมื่อวานดีถึงขนาดต้องโพสต์เลยทีเดียวว่าไม่มีวันล่มไม่มีวันเจ๊ง เพราะเป็นระบบที่มีความเสถียร อ้างอิงจากสปสช. สวหลังๆดูทำท่าจะมีบทบาทนะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องกรณี30 บาทรักษาทุกที่
ค่ะ
หรือจะเป็นกรณีที่เกี่ยวกับงบประมาณปี69เมื่อวานนี้แถลงกันทีเดียวนะ
อืม
คล้ายๆกับว่าต้องลด ตัวงบประมาณปี69แล้ว
เห็นว่าเป็นสวสายคลัง ต้องรัดเข็มขัดปรับลดลงประมาณ 4-5%
มีเหรอสายคลัง ถ้าเดิมเนี่ยจะเป็นกรณีของสว
ค่ะ
ที่มาจากการ ไอ้นั่นน่ะ ก็จะมาจากเจ้าหน้าที่ที่ระดับอดีตปลัดกระทรวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่ เดี๋ยวไล่ดูท่านผู้ชมใจเย็น รอก่อน มันจะเกิดเรื่องระหว่างหมอที่ต่อต้าน30 บาทมันยังมีอยู่ รวมถึงหมอที่ทำงานในโรงพยาบาลก็รู้สึกว่างบประมาณที่สปสช.จ่ายให้ มันไม่พอ โรงพยาบาลรับไม่ไหว เถียงกันมาเนี่ยตั้งแต่มี30 บาทแล้ว ท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวได้คุยกันที่มาที่ไปที่พรรคเพื่อไทยเขาต้องงัดเอา เสียงจากรองเลขาธิการ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ค่ะ
ออกมาชี้แจงก็ไม่ล่มแน่นอน ดูของเพื่อไทยก่อนที่โพสต์เป็นยังไง
หยุดกังวลยืนยันด้วยข้อมูลบัตรทอง30 บาทไม่ล่มสลายแน่นอน
อ้างอิงถึง รองเลขาธิการนะน้องไบรท์
รองเลขาธิการสปสช.ค่ะยืนยันชัดว่าระบบบัตรทอง30 บาทไม่ล่มสลายแน่นอนแม้จะมีข้อกังวลเรื่องงบประมาณไม่เพียงพอโดยย้ำว่าระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของไทยยังแข็งแรงได้รับการยอมรับระดับนานาชาติและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อความยั่งยืนยืนยันอัตราการจ่ายรักษาผู้ป่วยในยังอยู่ที่ 8,350 บาทต่อใบไม่แน่ใจเขาเรียกเป็นอะไรอะ ADJRW อะค่ะไม่ใช่ 7,100 บาทตามที่มีข่าวพร้อมระบุว่าถ้างบไม่พอปลายปีสปสช.จะเสนอของงบกลางเพิ่มเติมและที่ผ่านมาเคยมีการจัดสรรงบเพิ่มให้โรงพยาบาลด้วยอย่างเช่นปี 67 ได้รับงบกลางเพิ่มกว่า 5,900 ล้านบาทโดยเฉพาะงบบริการผู้ป่วยในและ30 บาทรักษาทุกที่
นี่ ที่มาที่ไปเนี่ยท่านผู้ชม มันเนื่องมาจากเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหม สมาชิกวุฒิสภานายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัย ได้โพสต์ข้อความ น่าตระหนกตกใจนะว่าเรื่องจริง อีก3 ปี ระบบสาธารณสุขจะพัง ขณะที่ประชาชนยังไม่รู้ตัว แล้วก็ใช้ข้อความเห็นไหมว่าขณะนี้สวดูจะมีบทบาทเหลือเกิน ใครไม่อยากให้พังฝากตะโกนดังๆคนละแชร์เพื่อช่วยประเทศไทย แล้วเขียนข้อความว่าทุกวันนี้ หลายคนจะรู้สึกอุ่นใจว่าไปโรงพยาบาลรักษาฟรี บัตรทองทำให้เรารักษาได้โดยไม่ต้องควักเงินจ่ายตอนป่วยฟังดูดีมาก แต่ในฐานะคนทำงานในระบบสาธารณสุข อยากเล่าให้ฟังตรงๆว่าข้างในระบบนี้มันกำลังพังลงอย่างช้าๆถ้าไม่รีบแก้ อีกไม่เกิน3 ปีข้างหน้า เราอาจไม่มีระบบนี้ให้ใช้กันอีกเลย โรงพยาบาลรัฐขาดทุนหนักแต่คนไข้ไม่รู้ วันนี้ โรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศกำลังขาดทุนอย่างหนัก มีถึง218แห่งที่เงินบำรุงติดลบ อีก90 แห่ง91แห่ง
เหลือเงินไม่ถึง5ล้านบาทซึ่งน้อยเกินจะเอาไว้รับมือวิกฤตอะไรได้
แล้วก็ระบุว่าต้นทุนเฉลี่ยในการรักษาผู้ป่วย
ในอยู่ที่ 13,000 บาทต่อราย
แต่สปสช.
จ่ายให้แค่ 7,100 บาทเท่านั้น
ซึ่งเมื่อคู่สปชช.ปฏิเสธ ทั้งนี้ คุณวีรพันธ์คุณหมอวีรพันธ์บอกโรงพยาบาลไม่ได้กำไรจากใคร
ไม่มีนักลงทุนไม่มีผู้ถือหุ้นรายได้ทั้งหมดก็ใช้เพื่อรักษาคนไข้แต่ตอนนี้ผมเห็นด้วยตาตัวเองว่าหลายแห่งต้องควักจ่ายเองเกือบครึ่งและมันไม่ไหวแล้วครับนโยบายดีแต่ไม่มีเงินพอ จะทำ
แต่ไม่มีเงินพอจะทำ
แต่ไม่มีเงินพอจะทำผมไม่ได้ค้านนโยบายใหม่ๆเลย
เช่น
ส่งยาให้ผู้ป่วยถึงบ้านให้คนไปรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านหรือเจาะเลือดถึงที่บ้าน
ฟังดูดีและช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลได้จริงแต่คำถามคือและงบมาจากไหน เพราะตอนนี้ค่ารักษาคนไข้หนักๆยังแทบไม่มีเงิน บางแห่ง ICU เตียงเต็มคนไข้รอคิว ขณะที่งบก้อนหนึ่งถูกกลับไปใช้กับบริการที่เบากว่าและควบคุมต้นทุนได้ง่ายกว่า งบที่เคยมีกำลังจะหายไปทีละปี ตอนหลังโควิด
เคยมีเงินในระบบสูงถึง 80,000 ล้านบาทแต่ลดลงปีละเกือบ 20,000 ล้านตอนนี้เหลือประมาณ 40,000 ล้าน
คาดว่าอีกไม่ถึง 3 ปีอาจจะไม่เหลือ
คาดว่า ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง
และมีแนวโน้มว่าจะหมด
ภายใน 3 ปี ผมไม่ได้พูด
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ
นี่มันเป็นข้อมูลจากโรงพยาบาลจริงๆถ้าไม่มีใครเริ่มแก้ตอนนี้เราจะเห็นโรงพยาบาลทยอยเจ๊ง และระบบที่เคยรักษาคุณได้ฟรีอาจไม่มีให้คุณใช้อีกต่อไป
ข้อความที่ดูเดือดเขียนต่อไปว่า
ถึงเวลาที่ทุกคนรวมถึงสปสช.ต้องพูดความจริงวันนี้คนในระบบเริ่มพูดกันตรงๆว่าต้องกล้ายอมรับว่าระบบมีปัญหาและรีบหาทางแก้ด้วยกันข้อเสนอที่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งคือ หยุดเพิ่มสิทธิประโยชน์แบบไม่ดูงบปรับอัตราค่ารักษาพยาบาลให้ตรงกับต้นทุนจริงถ้ามีนโยบายใหม่ต้องชัดเจนว่าใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตั้งกองทุนช่วยโรงพยาบาลที่กำลังล้มใช้ทรัพยากรให้เหมาะกับระดับความรุนแรงของผู้ป่วย ประชาชนควรรู้ความจริงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป บอกผมเข้าใจดีครับว่าทุกคนอยากได้บริการที่ดีรวดเร็วและไม่ต้องเสียเงินแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงระบบแบบนั้นต้องมีคนแบกรับต้นทุนถ้าไม่มีใครแบกสุดท้ายก็จะพังไปทั้งระบบ
แล้วก็สรุปว่า
ผมไม่ได้เขียนเพื่อให้ใครตกใจแต่เขียนเพื่อบอกว่าถึงเวลาที่เราต้องช่วยกันแล้วครับถ้าเราไม่เริ่มจากการยอมรับความจริงวันนี้วันหน้าคำว่ารักษาฟรีอาจจะเหลือแค่ความทรงจำสรุปจากงานสัมมนาทิศทางการดำเนินงานระบบบัตรทองในปัจจุบันและอนาคต
นี่ฮะท่านผู้ชม
ทีนี้มีคุณหมอ
คือเดี๋ยว
ค่ะ
ประเด็นนี้เนี่ยถ้าทำข่าว30 บาทรักษาทุกโรคมาตั้งแต่ยุคที่เริ่มต้นความคิดนี้ คุณหมอสงวนนิตยารำพงศ์ท่านล่วงลับไปแล้วขออนุญาตต้องเอ่ยนาม ได้ต่อสู้กับแนวความคิดนี้มาตลอด ว่า ถ้าทำระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเมื่อไหร่ ระบบจะพังแน่ๆ แต่ที่ผ่านมา ก็ยังไม่พัง และแนวความคิดนี้ก็จะต่อสู้กันมาตลอด ระหว่างฟากหนึ่ง ว่าให้สิทธิประชาชนมากเกินไป คิดถึงงบประมาณที่มีไหม แล้วจัดสรรให้โรงพยาบาลไม่เพียงพอโรงพยาบาลจะเจ๊งหมอจะแย่ และก็มีลักษณะของการดูถูกประชาชนด้วยว่า ป่วยเล็กน้อยก็จะเอาสิทธิ์เอาโน่นเอานี่ อันนี้เป็นความคิดด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็คือนี่คือระบบการบริหารจัดการเหมือนกับหลักประกันสุขภาพที่รัฐบาลซื้อประกัน ให้ประชาชนทุกคน
ค่ะ
ก็จ่ายเฉลี่ยแล้วเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าประชากรทุกคนในระบบ30 บาททุกคนจะป่วย มันจะมีคนป่วยหนักป่วยน้อย ฝั่งหนึ่ง ที่คัดค้านก็จะเห็นว่าสิทธิประโยชน์มากเกินไป อีกฝั่งหนึ่ง ก็มองว่าเป็นระบบสวัสดิการ ก็ควรจะพัฒนาให้มันดีขึ้น แต่แน่นอนจุดตรงกลางมันอยู่ที่ไหน โรงพยาบาลที่พูดถึงค่าบำรุงเนี่ยท่านผู้ชม ค่าบำรุงเนี่ยก็คือที่เก็บ เหมือนกับคนบริจาคกับน้อง อันนี้เป็นเงินที่เขาเรียกว่าอะไรนะ นอกระบบ แต่ปกติมันจะมีค่าใช้จ่ายที่จัดสรรให้โรงพยาบาล นอกเหนือจากประเด็นที่เป็นกรณีโรคร้ายแรงก็จะมีเพิ่ม แล้วก็จะมีกรณีระดับโรงเรียนแพทย์ก็จะมีเพิ่มอย่างนี้เป็นต้น ไอ้นี่เถียงกันมา กี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่ปี 4445 20 กว่าปีอ่ะ ถึงวันนี้สวคุณหมอวีระพันธ์บอก อีก3 ปีจะพัง โดยประชาชนไม่รู้ตัว ลักษณะก็คือโรงพยาบาลกำลังจะแย่ ให้สิทธิประโยชน์ใหม่ๆแต่ไม่รู้จะหาเงินมาจากไหน มุมหนึ่งก็คงเห็นตามนั้น ถ้าไปถามหมอถามพยาบาลที่บริหารโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะคิดแบบนี้ ก็ต้องการได้ เพิ่ม ขณะที่จะไปถาม ชาวบ้าน เขาก็คาดหวังก็นี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน คือเป็นสิทธิประโยชน์ของประชาชน มันก็คนละมุมอย่างนี้ เถียงกันมานาน จริงๆวัดกันก็ดีนะ3 ปีจากนี้เอานิ่งๆเลยดูมันจะพังไหม หมายถึงไม่ต้องปรับอะไรเลย อันนี้ผมอยู่ในฟากฝั่งที่ไม่เคยเชื่อตอนที่เขาหาเสียงเรื่อง30 บาท กระทั่งได้คุยกับหมอสงวนนิตยารำพงศ์ ผมเคยคุยหลายครั้งเมื่อก่อน หมอหงวนก็ต้องต่อสู้กับแนวความคิดอย่างเงี้ย อ้าว เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจ ขณะที่สปสช.ว่ายังไง คือมันก็ต้องปรับกันไปในส่วนที่ พูดง่ายๆก็คือ ท่านผู้ชมคิดว่าพังไหม
อืม
หมอหงวนว่าอย่างคุณหมออะไรนะ
คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะ คุณหมอจิรรุชชมเชยกุมารแพทย์นี่จะหมายถึงสปสชสปสชเตรียมเสนอครม.จะตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมาเพื่อศึกษาต้นทุนที่แท้จริงของโรงพยาบาลค่ะ
ไม่ใช่ สปสช. ก่อน อืม อืม
แล้วก็กำหนดอัตราจ่ายที่เหมาะสมในระยะยาว
อืม
อันนี้เดี๋ยวตั้งกรรมการกลางขึ้นมานะคะส่วนกรณีงบบริการนวัตกรรมอย่างเช่นไปรับยาที่ร้านยาหรือทำฟันในคลินิกอันนี้มันเป็นงบปลายเปิดเพราะว่าช่วยลดภาระโรงพยาบาลและขยายการเข้าถึงบริการของประชาชน
อืม อืม
มีการกำกับติดตามเรื่องการใช้งบประมาณและ จะเริ่มจำกัดจำนวนครั้งให้มันเหมาะสมในอนาคต อย่างเช่นทำฟันอาจจะจำกัดไว้ที่ 3 ครั้งต่อปีเพื่อควบคุมไม่ให้งบบานปลาย ขณะเดียวกันก็จะมีการตรวจสอบเรื่องการเบิกจ่ายนะพบข้อมูลผิดพลาดหลายพันล้านบาทที่อยู่ระหว่างการแก้ไข
นั่นก็แปลว่าการบริหารนี่ก็มีปัญหา
ค่ะ
โรงพยาบาลรัฐต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ยังไง
การตรวจสอบการเบิกจ่ายพบข้อมูลผิดพลาดหลายพันล้านบาทที่อยู่ในระหว่างการแก้ไข มันก็จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้โรงพยาบาลอีกทางหนึ่ง
ไม่รู้นะความเห็นส่วนตัวนะใครจะว่าอะไรก็ตามทีนะ ผมคิดว่ามันเป็น สวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ประชาชนควรจะได้
ค่ะ
และถ้าว่าไปแล้ว อย่างเช่นเล็กๆน้อยๆให้ไปรับยา ที่ร้านขายยาอย่างเงี้ย บางท่านอาจจะบอกโอ้มันเป็นบางทีเล็กๆน้อยๆให้ cover กันเองไม่ต้องมาเบิกทุกอย่าง แต่มุมหนึ่ง ถ้าเกิดเขามาโรงพยาบาลมันก็แพงกว่านะ มาหาหมอครั้งหนึ่งก็ใช่ไหม มันก็คนละมุมนี่แหละเถียงกันมา20 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้น ไปฟังที่คุณหมอจิรรุตสักหน่อย
คุณหมอเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณหมอวีระพันธ์ท่านสวเนี่ยค่ะ บอกผมเห็นด้วยนะครับ ก็คือเห็นด้วยกับคุณหมอวีระพันธ์ บอกคนไข้หนักอย่างเช่นคนที่ต้องใช้ ICU หรือต้องรักษาโรคซับซ้อนอย่างเช่นโรคมะเร็งเหล่านี้ต้องใช้ค่าใช้จ่ายจำนวนมากในขณะเดียวกันมันก็มีโรคเรื้อรังที่ต้องรับยาทุกๆ 2-3 เดือนอย่างเช่นเบาหวานความดันฟอกไตอีกจำนวนมหาศาล และมีแต่ผู้ป่วยหน้าใหม่ที่เพิ่มขึ้นในขณะที่โรคพื้นฐานอย่างเป็นหวัดไอเจ็บคอทุกอย่างที่สามารถรักษาด้วยตัวเองได้เนี่ยก็ต้อง cover ทั้งหมด การรักษาก็อยากให้ทันสมัยขึ้นใช้อุปกรณ์ที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นในการรักษาตรวจวินิจฉัยก็ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าสมัยก่อน แต่ระบบจัดสรรเงินระบบการเรียกเก็บยังเป็นแบบเดิมแล้วแบบนี้จะอยู่ได้อย่างไรครับ เวลาที่พูดว่า3 ปีเนี่ยยังช้าไปเสียด้วยซ้ำ ทราบหรือไม่ครับว่าในหลายๆโรงพยาบาลมีความวุ่นวายเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์การแพทย์หลายอย่างอันสืบเนื่องมาจากต้องประหยัดงบประมาณเพื่อให้โรงพยาบาลเดินหน้าได้เพียงแต่ไม่มีใครกล้าตีแผ่ออกมากลางที่สาธารณะเพราะทุกคนก็อยากทำงานอย่างสงบไม่มีใครอยากมีปัญหาหรือเป็นที่รังเกียจของผู้บริหารไม่ว่าจะจากส่วนใดในระบบงาน ทุกคนจึงเลือกที่จะเงียบเราทำงานของตัวเองไปเรื่อยๆถึงเวลาไม่มีของให้ใช้ไม่มียาให้ตามที่ต้องการก็ทำแค่เท่าที่ทำได้
แปลว่าโรงพยาบาลกำลังเชื่อว่าระบบบริหารจัดการที่ได้งบจากสปสช.หรือรัฐบาลเนี่ย ไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ถูกไหม อันนี้ก็ต้องไปหาวิธีแก้กันแต่มุมหนึ่ง ไม่รู้นะ คือ ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือบุคลากรทางแพทย์ในระบบโรงพยาบาลของรัฐ ทั้งหมอทั้งพยาบาลในระบบนะ โรงพยาบาลรัฐ ท่านเนี่ยได้สิทธิข้าราชการนะ ท่านได้สิทธิ์เบิกไปกระทั่งตัวท่านเอง เต็มที่เลย รวมถึงครอบครัวท่านด้วยนะ ถ้าท่านมองอีกมุมหนึ่งในมุมของประชาชนทั่วไปที่เขาไม่มีสิทธิ์นะ เรามองแบบชนชั้นกลาง หลายท่านเข้าโรงพยาบาลเอกชนจ่ายเอง มีสิทธิ์บัตรทองแต่ไม่ได้ไปใช้ ท่านอาจจะไม่รู้ มันมีคนจำนวนมากของประเทศนี้นะ ซึ่งอย่าไปดูถูกถึงขนาดเป็นอะไรนิดหน่อยจะเข้าไปหาหมอไปหายาเอาโน่นเอานี่ คือในมุมส่วนตัวที่ได้เคยคุยกับหมอสงวนหลายปีก่อนแล้วก็ได้เห็นการต่อสู้ทางความคิดแบบนี้เนี่ย ท่านผู้ชม มีปัญหาก็แก้กันไป ในเรื่องที่เงินไม่พออะไรอย่างไรขณะเดียวกันก็รับการตรวจสอบ เพราะสปสช.เขาพบปัญหา
ใช่เรื่องการเบิกจ่ายอะค่ะข้อมูลผิดพลาดหลายพันล้านบาทอยู่ระหว่างการแก้ไข
เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมหนึ่ง ถ้าเกิดจะทำให้เกิดความแฟร์ท่านต้องรับรู้ความรู้สึกของคนอีกฝั่งหนึ่ง บุคลากรที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลรัฐท่านเป็นข้าราชการใช่ไหม ท่านไม่ต้องได้รับสิทธิข้าราชการแล้วเรามารับสิทธิ์แบบประชาชนทั่วไป30 บาทดู แล้วท่านจะทำให้เกิดความสมดุล จริงๆ เพราะ คนจำนวนมากเขาใช้สิทธิ์นี้อยู่ มันก็จะเกิดปัญหากันอย่างนี้แหละไม่งั้นจะเถียงกันไม่จบ ไม่รู้นะขออนุญาตแสดงความเห็นส่วนตัวเพราะ ได้เห็นการต่อสู้กันเนี่ยผมเดิมผมก็ไม่เชื่อ จริงๆยังเคยนั่งเถียงกับหมอหงวนเลย แกก็พยายามอธิบายกับผมเนี่ยว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ เพราะหมอในขณะนั้นน่าเชื่อถือทั้งนั้นเลยว่าคัดค้าน พยายามจะล้ม30 บาทเนี่ย ตั้งแต่ยุคนั้นสมัยนั้น แต่ถึงเวลามันก็พัฒนาของมันเรื่อยมา กระทั่งถึงปัจจุบัน ค่าหัวเนี่ยหมายถึงรายจ่ายต่อหัวที่เบิกงบประมาณเอาไปจ่ายเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถ้าไม่พออย่างไรก็ไปว่ากันแต่ถ้าถึงขนาดล้มโดยไม่รู้ตัวเหรอใช่หรือเปล่า ฮะ เอาเพราะฉะนั้น ข้าราชการ ควรมารับสิทธิ์เดียวกับประชาชนก่อนเลย คุณจะได้รู้ไง รับสิทธิ์เดียวกัน แล้วคุณจะได้มองจากทั้งสองมุม จริงๆนะ นี่ไม่นับประกันสังคมนะ ท่านก็มีสิทธิ์อีกแบบหนึ่ง ท่านผู้ชม เดี๋ยวตามกระดู เงินบำรุงติดลบ218แห่ง90แห่งเหลือไม่ถึง5ล้านน้อยเกินกว่าจะรับวิกฤตอะไร แต่ที่สุด แล้วยังไง ท่านผู้ชมฮะ ขณะนี้ผมยังเป็นฝ่ายสนับสนุนนะไม่รู้จะว่ายังไงนะ อย่างโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย พอเกิดประเด็นเรื่องท่านแย้ม ก็ยังบอกเลย น้องเชื่อพี่ไหมบางทีนะ พูดไปแล้วก็บาป พวกมาบอกบุญบอกพี่ทำโบสถ์ทำวิหารทำโน่นทำนี่ของวัด ไอ้พี่ก็ ทำโรงพยาบาลดีกว่า
อืม
แบ่งเบาภาระเอาเงินอุดหนุนโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ ไหนไปถึงไหนแล้ว เอาไหมดีไหม เอาข้าราชการก่อนเลย ยกเลิกสิทธิสวัสดิการข้าราชการ มาใช้30 บาทเหมือนกันเนี่ย ท่านจะได้รู้ว่ามันควรจะเป็นยังไง ดีไหม เสนอเป็นความคิด อ้าวก็อยู่โรงพยาบาลรัฐก็สิทธิข้าราชการทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ ไม่เอาพ่อแม่ก็ยังได้ด้วย แต่ต้องใช้30 บาท ไม่ใช้สิทธิข้าราชการ เอาไหมวัดกันเลย จะได้ไม่ล่ม จะได้ช่วยกัน เอาไหม ท่านผู้ชม ยกเลิกสวัสดิการข้าราชการ ยังให้สิทธิ์เพิ่มคือพ่อแม่เมียลูกด้วย แต่ ใช้แบบเดียวกับประชาชนคือ30 บาท โอเคไหม ฮะ โอเคไหม เอาไหม ท่านผู้ชมท่านหนึ่งบอกผมเข้าใจผิด งบสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการเป็นงบของกรมบัญชีกลางคนละก้อนกับสปสช.ก็คนละก้อน แต่ทั้งสองก้อนคือเงินภาษี เงินภาษีประชาชน ไม่ได้แปลว่า เกิดความไม่เป็นธรรมจากงบก้อนเดียวกันไม่ใช่ ผมกำลังจะสื่อความหมายว่า คนที่ ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินระบบที่จะดูแลประชาชน หมายถึงแพทย์พยาบาลบุคลากรคนที่เกี่ยวข้องกับการดูแลประชาชนเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดข้อถกเถียงว่าไม่ไหวแล้ว ดูแลยังไงไหว ถ้าเกิดความเป็นธรรม เอาใจประชาชนมาใส่ใจเขา ก็ลองไปรับรู้ความรู้สึก หมายความว่า ได้สิทธิ์รักษาพยาบาลเหมือนหนึ่งประชาชน แล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องทำให้ประชาชนอย่างไรเพราะก็เท่ากับทำให้ตัวเขาและครอบครัว เท่านั้นเอง อันนี้เป็นความคิดความเห็น ไม่อย่างนั้นก็จะเถียงกันไม่จบ ไอ้นี่มากไปไอ้นี่ไม่ควรจะได้ให้อย่างนี้ให้อย่างนี้ถึงเวลาโรงพยาบาลจะเจ๊ง รัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหน ขณะที่ฝากประชาชนเอง มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานไหมที่ประชาชนประเทศนี้ควรจะได้ มันก็เถียงกันไม่จบก็เลยตั้งคำถามเท่านั้นเองว่า ท่านใช้สิทธิ์เดียวกัน แล้วท่านจะรู้ และจะทำให้เกิดความสมดุล เท่านั้นเอง ยังดีกว่าหน่อยด้วยเพราะประชาชนเนี่ยยัง1 ต่อ 1แต่ข้าราชการ พ่อแม่ก็ได้ เมียก็ได้ลูกก็ได้ เพียงแต่เบิกให้เท่าๆกับประชาชน คือ30 บาท เข้าใจตรงกันนะเป็นความเห็นไม่จำเป็นต้องเห็นตาม พี่ยุทธหยุดรับเงินหยุดแบกเพื่อไทย 30 บาท นี่เห็นไหมข้อหาอย่างเงี้ย คือ เอาผมทำข่าวนี้มาตั้งแต่ผมทำข่าวตั้งแต่เกิด ตอนหาเสียงคนด่าระงมเลยต่อต้านอย่างที่บอกไป30 บาทเนี่ย และถ้ามันพัฒนาให้ดีขึ้น ผมก็รู้สึกว่าทุกคนจะมีหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะ คือพื้นฐาน และนับวันมันต้องดีขึ้นถูกไหม
อืม
งบอย่างอื่นมันพอตัดได้นะแต่ถ้างบดูแลสุขภาพประชาชนทำไมถึงตัด เท่านั้นเอง ทำไมไปคิดอย่างนั้น ผมเข้าใจว่าท่านเหล่านี้เนี่ยท่านมีสตังค์ ท่านไม่ไปใช้30 บาท บางทีท่านอาจจะใช้ประกันสังคม ก็อย่าไปโรงพยาบาลเอกชนนะประกันสังคม ถึงแม้จะเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่ง หรือท่านเป็นข้าราชการก็ตามเถอะ ท่านไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาไม่มีเนี่ย บางทีเป็นโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงอย่างเป็นมะเร็งเนี่ย ค่ารักษามันยืดเยื้อยาวนาน แล้ว ไม่รู้จะหาเงินทั้งชีวิตเกิดอีก10 ชาติยังหาเงินรักษาตัวเองไม่ได้ แล้วมันได้ประโยชน์จากเรื่องแบบนี้เนี่ย ท่านไม่รู้หรอก เพราะฉะนั้นด่าผมก็ด่าไป ผมก็มาพูดถึงโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติส่วนปัญหาถ้ามันมีแก้ไปเงินไม่พอเอาตรงไหนอธิบายมาแล้วก็ตรวจสอบไปด้วยบริหารงานผิดพลาดยังไง โรงพยาบาลหมอพยาบาลทั้งหลายเนี่ย อาจทำคู่ขนานกันถูกไหม
ค่ะ